เรามาภาวนาเพื่อจะให้ใจของเรามีหลัก และฝึกคุณธรรมภายในจิตใจของเรา เพราะทุกคนเราก็ต้องการความสุขปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะหาความสุขที่ไหน ที่เรามากราบไหว้พระพุทธเจ้าก็ท่านสอนให้เรากราบไหว้เคารพในสิ่งที่น่าเคารพในตัวของเรา คือความต้องการที่จะได้ความสุขที่มั่นคงถาวร ความสุขที่ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นและก็ความสุขที่ไม่เบียดเบียนใคร ในความสุขอันนี้น่ากราบไหว้และก็คุณธรรมที่จะต้องสร้างขึ้นมาในจิตใจของเราก็น่ากราบไหว้เหมือนกัน ก็มีอะไรบ้างอย่างเช่นที่เราฝึกสมาธินี้ก็ต้องมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว และอัตตาปีความเพียร ก็เพียรทำให้มันดีขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ เราก็ต้องตรวจดูว่าดีหรือไม่ดีถ้าหากว่าไม่ได้ตรวจดูการกระทำของเจ้าของ เหมือนกับโรงงานที่เขาผลิตของออกมาแต่ไม่รับรองคุณภาพ ผลผลิตของเขาก็มีแต่เสื่อมไปเสื่อมไป เราก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในกายวาจาจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเป็นผู้มีสติและก็ผู้มีสัมปชัญญะความรู้ตัว นอกจากนั้นก็ต้องสร้างคุณธรรมขึ้นมา อย่างที่เขาว่าคุณของพระพุทธก็ มีมหากรุณาธิคุณและก็มี ความบริสุทธิ์ที่คุณและมีปัญญาธิคุณเราก็ต้องเอาแบบอย่างของท่าน คือวิธีที่ท่านแสวงหาความสุขของพระองค์ เราก็ต้องเอาแบบนั้นสร้างคุณธรรมเหล่านั้นขึ้นมา เช่นมีปัญญาที่รู้ อยู่ว่าความสุขที่มั่นคงถาวรดีกว่าความสุขแบบชั่วคราว แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรามันไม่ใช่มันจะลอยมาหาเรา เราเองต้องสร้างขึ้นมา ถ้าว่าจิตใจไม่อยากสร้างเราก็ต้อง มีวิธีมีอุบายในการสั่งสอนจิตใจของเรา ให้ยินดีที่จะละสิ่งที่ควรจะละและยินดีเจริญสิ่งที่ควรจะเจริญ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเราก็เอาความถูกต้องเป็นหลัก นี่ต้องใช้ปัญญา สองเมตตาก็เมตตาตน และเมตตาผู้อื่น ถ้าว่าเห็นว่าความสุขของเราก็สร้างความเดือดร้อนให้ใครๆเขาจะทนอยู่ได้ไหมเขาก็จะต้องพยายาม ทำลายความสุขของเราเพราะฉะนั้นก็พยายามหาความสุข ที่ไม่ได้เบียดเบียนใครเท่านั้น และความบริสุทธิ์ ถ้าเราเห็นการกระทำของเรามันไม่เป็นไปตามหลักที่เขาตั้งไว้เป็นอุดมคติของเราก็ต้องพยายามแก้ไข ตรวจตราอยู่เสมอ นี่เราจะได้มีคุณธรรมที่เรียกว่าเป็นของอริยะขึ้นมาในจิตใจของเรา ก็มีปัญญา มีเมตตา และก็มีความบริสุทธิ์ นี่วิธีแสวงหาความสุขของเรามันจะสร้างให้เราเป็นคนประเภทต่างๆถ้าหาความสุขกับสิ่งของอย่างที่เขาโฆษณาจะซื้อของเราก็จะได้มีความสุข ก็ได้มามันเป็นยังไงก็สุขพักหนึ่งแล้วมันก็จืดจางไป แล้วก็ต้องหาใหม่หาใหม่หาใหม่อยู่เรื่อย และคุณธรรมในจิตใจของเราจะเป็นอะไรก็ไม่ใช่คุณธรรมมันจะเป็นเพียงแต่ว่าเป็นอาการของใจความโลภก็ดี ความที่ขาดขันติก็ดีมันก็จะกลายเป็นสิ่งในจิตใจของเรา แต่ถ้าหากว่าเราตั้งใจว่าจะหาความสุขที่มั่นคงถาวร เราต้องสร้างความดีขึ้นมาในจิตใจของเราจึงจะได้ เพราะฉะนั้นการวิธีการแสวงหาความสุข ทางว่าทางหนึ่งเป็นอริยะอีกทางไม่ใช่อริยะไม่ใช่อริยะก็เพียงแต่ว่าเห็นอะไรอะไรนิดๆหน่อยๆก็เอา ทางที่เป็นอริยะเราต้องการสิ่งที่มั่นคงเราต้องยินดีเสียสละ วิธีแสวงหาความสุขจะสร้างให้เราเป็นคนประเภทไหน คนตรวจตราตัวเอง เราสำนึกอยู่เสมอที่เรากราบไหว้พระพุทธเจ้ากันท่านสอนให้เรากราบไหว้คุณธรรมที่ดีในจิตใจของเรา ให้อบรมทุกวันทุกวัน จะเป็นไปเพื่อความสุขกาลนาน